ซอลลี่หนูน้อยหมวกแดง ช่างเป็นตาแพง ไม่เคยกลัวใคร
ขายสองโต
ทุกวันเขาไม่ไปไหน อยู่ที่ตาดไฮเลี้ยงวัวลูกเดียว
ขายสองโตสี่หมื่นแปด
ลุงสอนขายวัวสี่ตัว ได้สี่หมื่นแปดสุดแสนสบาย เอาเงินไว้เตรียมทำนา เอาเงินไว้เตรียมทำนา ปล่อยวัวเข้าป่าหากินตามสบาย ซอลลี่หนูน้อยหมวกแดง จังเป็นตาแพง เฝ้าอ่างตาดไฮ รักจริงเขาไม่ไปไหน สุดแสนสบายใจ เลี้ยงวัวลูกเดียว
I love you. I love you. I love you.
เยี่ยมมาก